สวัสดีครับ ผมบิ๊ก pongrapee พบกันอีกครั้งในช่องอนุบาลคริปโตนะครับ วันนี้เราจะมาถอดรหัสเงินดอลลาร์กันต่อ สำหรับ อี พี นี้จะพูดถึงเหรียญ Stablecoin อันดับหนึ่ง นั่นก็คือ USDT โดยใช้ three quarter model ซึ่งเป็นโมเดลในการถอดรหัสมูลค่าของสินทรัพย์ ในการอธิบายเล่าเรื่องทั้งหมดนะครับ ท่านใดที่ยังไม่รู้จักยังไม่เข้าใจคอนเซปต์การใช้โมเดลนี้ ผมทำคลิปแยกอธิบายโมเดลนี้อย่างละเอียดเอาไว้แล้ว ให้คลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปดูก่อนได้เลย ส่วนใครที่พร้อมแล้วมาเดินทางกันต่อได้เลยนะครับ เริ่มต้นผมจะให้ดูคะแนนการประเมินของเหรียญนี้ก่อนเลย เหรียญนี้ได้ Q score อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เต็ม สี่สิบ โดยได้มาจาก Demand แปด คะแนน Scarcity หนึ่ง คะแนน Trust สี่ คะแนน และ Market Maker แปด คะแนน ผมขอไปเริ่มต้นประวัติสักเล็กน้อยนะครับ Tether เป็นบริษัทแรกที่เริ่มเห็นปัญหาการซื้อขาย crypto ก่อนใคร และก็นำเสนอการแก้ปัญหานี้โดยการสร้าง Stablecoin ซึ่งนำมาเทียบกับเงิน ยู เอส ดอลลาร์ในชื่อว่า USDT USD หมายถึงเงิน ยู เอส ดอลลาร์ส่วน T หมายถึงบริษัท Tether เป็นผู้ออก บริษัทนี้จดทะเบียนในฮ่องกง และดูเหมือนว่าเจ้าของก็คือ Bitfinex ซึ่งเป็นกระดานเทรดรายใหญ่รายหนึ่งในโลก crypto เลยนะครับ เริ่มต้นบริษัทนี้มีชื่อว่า RealCoin ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็น Tether ในที่สุด แล้วก็ออกโทเค็นตัวแรกบน Bitcoin Blockchain ในปี สองพันสิบสี่ โดยรันบน Omni Layer Protocol และหลังจากนั้นก็ออก Stablecoin สาม สกุลเงินด้วยกัน นั่นก็คือเงิน ยู เอส ดอลลาร์ เงินยูโร และก็เงินเยนญี่ปุ่น ในเดือนมกราคมปี สองพันสิบห้า กระดานเทรด Bitfinex ก็เปิดให้เทรดเหรียญ Tether โดยตัวแทนของบริษัทออกมากล่าวว่าตัว Bitfinex และก็ Tether นั้นแยกกันเป็น สอง บริษัท เพียงแต่ว่ามี ซี อี โอ คนเดียวกัน ที่น่าสนใจก็คือตัวบริษัท Tether นั้นจดทะเบียนที่หมู่เกาะ British Virgin แล้วก็มีสำนักงานที่ฮ่องกงและก็สวิตเซอร์แลนด์ รู้สึกว่าหมู่เกาะพวกนี้เป็นที่นิยมในโลก crypto มากเลยนะครับ ในการจดทะเบียน แล้วก็ส่วนสำนักงานจะไปอยู่ที่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เอาละแล้วกลับมาที่โมเดลกันนะครับ เรามาดูที่ช่องแรก Market Maker Market Maker ก็คือคนส่วนน้อยที่มีอำนาจใหญ่ที่จะกำหนดทิศทางของราคาสินทรัพย์ ถ้าถามว่า ซี อี โอ ของบริษัทนี้คือใคร ผมเชื่อได้เลยนะครับ ลองไปถามชาว crypto ด้วยกัน ผมว่าเกือบทั้งหมดก็จะบอกว่าไม่รู้จักใครก็ไม่รู้ คือพวกเขารู้จักอย่างเดียวก็คือ เวลาเข้าโลก crypto เนี่ยต้องแลกเหรียญ Stablecoin เป็น USDT เพื่อมาเป็นคู่ pair ในการซื้อเหรียญอื่น ตอนไปเทรดกระดานนอก เพราะว่าทุกกระดานต่างก็เอาเหรียญ USDT มาเป็นคู่ pair อันดับต้นๆทั้งนั้นนะครับ ส่วนใครที่อยู่กระดานไทยที่ต้องการเอาเหรียญไปฟาร์ม ก็มีแต่ชื่อ USDT ในฐานะ stablecoin อันดับหนึ่ง และมีแพลตฟอร์มและแอปพลิเคชันสนับสนุนมากที่สุด และนี่คือผลงานของ Market Maker ที่ทำในนามของบริษัท Tether เพียงอย่างเดียว ไม่ต้องไปสนใจว่า ซี อี โอ ชื่ออะไร หรือออกมาให้ข่าวโน่นนี่นั่น ไม่ค่อยมีนะครับ แทบจะไม่เห็นเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การโตพุ่งพรวดจนมี Market Cap ที่ หกหมื่นสองพัน ล้านเหรียญ ซึ่งมากกว่าแบงก์หลายๆแบงก์ในอเมริกาซะอีกนะครับ มันก็ดูน่ากลัว และมันก็นำไปสู่การตั้งคำถามหลายอย่างจากมุมมองของรัฐบาล เช่น การที่บริษัทรับเงินดอลลาร์ แล้วมาออกโทเค็นเป็น USDT จากนั้นเข้าไปวิ่งอยู่บนโลกของ crypto และเงินที่รับมาแทนที่จะเก็บเงินสดเอาไว้เพื่อเป็นหลักประกันแบบ Asset Back หนึ่งต่อหนึ่ง Tether กลับเอาเงินนั้นไปหมุน เอาไปลงทุนต่อในโลกของ traditional finance อีกที เราลองดูดีๆนะครับ การทำแบบนี้มันเหมือนกับเป็นการพิมพ์แบงก์ออกมาหรือเปล่า เงินหนึ่งหน่วยนะครับ แต่เอาไปใช้สองที่โลก crypto และเอาไปหมุนในโลกของ traditional finance อีกประเด็นหนึ่งที่น่าคิดนะครับ คือการทำสินทรัพย์ออกมา แล้วล้อกับเงินของ ยู เอส ดอลลาร์ถือว่าเป็นการเติม supply เข้าสู่ระบบหรือเปล่า เพราะว่าทางรัฐบาลก็พิมพ์เงิน ตัวนี้ก็พิมพ์เงิน ซึ่งตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าคิดอีกเช่นเดียวกันนะ เพียงแต่ว่า stablecoin ทุกตัวก็ทำแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการห้ามตัวใดตัวหนึ่ง ตัวอื่นก็จะมีผลกระทบไปหมด และการที่ Tether ไปมีออฟฟิศที่ฮ่องกง แล้วก็จดทะเบียนที่หมู่เกาะ British Virgin ทำให้อำนาจในการตรวจสอบจากรัฐก็มีความยากลำบาก ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับ ในช่วงที่ผ่านมารัฐบาลอเมริกามีการหยิบยกเอาเรื่อง stablecoin มาเป็นประเด็นสำคัญในการพูดคุย เพราะว่ามันอาจจะกระทบโครงสร้างทางการเงินของระบบของประเทศก็ได้ และตัวที่เพ่งเล็งมากที่สุดในมุมมองของรัฐก็คือ USDT ซึ่งเป็น stablecoin อันดับหนึ่งของโลก แต่ในช่องนี้นะครับ เราจะวัดพลังความสามารถของ Market Maker ที่สร้างตลาดทำราคา และดันมูลค่าสินทรัพย์ ดังนั้นก็ต้องยกนิ้วให้กับบริษัท Tether ครับ ที่สามารถสร้าง Market Cap ได้อย่างมากมายมหาศาล จนเป็น crypto อันดับต้นๆของโลกได้ขนาดนี้ ดังนั้นช่องนี้ผมให้คะแนนที่ แปด คะแนนครับ ช่องถัดไป Demand Demand เป็นเรื่องของคนส่วนใหญ่แต่มีอำนาจน้อย การเข้าเทรด crypto นั้น คู่เหรียญเริ่มต้นของกระดานเทรดก็จะเป็นเงินสกุลของแต่ละชาติ แต่ว่าเมื่อนักเทรดเข้าสู่กระดานหลักแล้ว คู่เหรียญหลักก็จะต้องอิงกับเงินสกุลหลัก อย่างเช่น ยู เอส ดอลลาร์ คำถามมีอยู่ว่าแล้วนักเทรดคนอื่นจะไปเอาเงินดอลลาร์มาจากไหน ดังนั้นถ้ามี stablecoin หนึ่งตัวที่ทำหน้าที่คล้ายกับเป็น ยู เอส ดอลลาร์มันก็จะตอบโจทย์นี้เป็นอย่างมาก ซึ่ง Tether ก็มองเห็น pain point ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ชิงทำในสิ่งที่เรียกว่า stablecoin เทียบกับเงินดอลลาร์ออกมาในโลก crypto และก็แย่งชิงตลาดใหม่นี้ก่อนใครเลย ไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันมีความต้องการอย่างมหาศาล บวกกับการทำให้ USDT นั้น run อยู่บน chain สำคัญสำคัญทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Omni Ethereum Tron Binance Smart Chain หรือแม้กระทั่ง Solana ทำให้ผู้ใช้ไปที่ไหนก็เจอแต่คู่เหรียญ USDT ทุกกระดานเทรดมีหมด การโอนเหรียญผู้ใช้ก็สามารถเลือก chain ที่ต้องการได้ บางคนชอบถูกก็จะไปโอนราคาถูก บางคนต้องการความมั่นใจก็จะไปเลือก chain ที่ตัวเองมั่นใจ ซึ่งตรงนี้ครับอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้เป็นอย่างมาก ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับว่าทำไม USDT ถึงเป็นเหรียญ stablecoin ที่ได้รับความนิยมสูงสุดจนถึงปัจจุบัน ด้วยความสามารถของ Market Maker บวกกับ demand ที่มากมายมหาศาลรออยู่ ดังนั้นคะแนนช่องนี้ไปไหนไม่ได้เลยครับ แปด คะแนนรับไปเต็มๆ ช่องถัดไป Trust Trust หมายถึงคุณสมบัติประโยชน์ใช้สอยความน่าเชื่อถือ และคุณค่าที่แท้จริงของสินทรัพย์ Tether ทำ Stablecoin โดยเลือกใช้โมเดล Asset Back พูดง่ายๆก็คือ รับเงินผู้ใช้มา หนึ่ง ดอลลาร์ก็ออก USDT หนึ่ง ดอลลาร์แค่นั้น ถ้าผู้ใช้ต้องการแลกกลับก็คืนเงิน หนึ่ง ดอลลาร์กลับไป logic ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ถ้าใครยังนึกไม่ออกให้นึกถึงคาสิโนครับ คนที่เข้าไปเล่นก็ต้องแลกชิป ตัวชิปก็คือโทเค็นตัวหนึ่งที่รับประกันแลกคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มกลับเป็นเงินเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ประเด็นก็มีอยู่ว่า Tether เอาเงิน fiat ที่ได้นั้น แทนที่จะเอาไปเก็บเป็นหลักประกันเอาไว้ พี่แกกลับเอาไปหมุน เอาไปลงทุนโน่นนี่นั่นมากมาย ถ้าเป็นเงินก้อนน้อยๆก็คงพอไหวครับ แต่ตอนนี้เม็ดเงินที่เข้ามาที่บริษัท หกหมื่นสองพัน ล้านเหรียญเข้าไปแล้ว มากกว่าแบงก์เสียอีก และถ้าเกิดเราเจาะลงไปดูสัดส่วนเงินที่ Tether เอาไปหมุนนะครับ เราจะเห็นว่าเขาเนี่ยเก็บเงินสดไว้เพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และอีก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เก็บไว้ เขาบอกว่าเป็น commercial paper ซึ่งมันคืออะไรครับ และสิ่งนี้นำมาสู่การคิดที่ว่าอะไรคือ business model ของ Tether กันแน่ คือเขาได้เงินมาจากค่า fee ของการแลกเหรียญ USDT หรือเปล่า หรือการที่เขาเอาเงินมหาศาลไปหมุน หรือจริงๆแล้วเขาทำทั้งสองอย่าง ตรงนี้น่ากลัวมากนะครับ การที่บอกว่า asset back ฟังแล้วดูดีเข้าใจง่าย เพียงแต่ว่าเงินมันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ตรวจสอบก็ยาก ตอนนี้ก็อยู่บนพื้นฐานว่าต้องเชื่อใจเพียงอย่างเดียว และพูดจริงๆนะครับ สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมหวั่นใจนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิด USDT เป็นอะไรขึ้นมา โลกคริปโตกระทบหนักแน่นอน เพราะว่าปริมาณหมุนเวียนของเหรียญนี้ในทุกกระดานเทรดมากมายมหาศาล จริงๆแล้วเนี่ยเราแค่ถือเงินดอลลาร์เนี่ยก็ถือว่าเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ แล้วตอนนี้ใครที่ซื้อ USDT เนี่ยก็ถือโทเค็นของเงินดอลลาร์อีกที เรียกว่าเป็นความเสี่ยงของความเสี่ยงเลย ก็ฝากไปคิดกันดูนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้นะครับ คือการที่บริษัท Tether อยู่ภายใต้ Bitfinex ซึ่งเป็นกระดานเทรดยักษ์ใหญ่รายหนึ่ง การที่ออกเหรียญ USDT อยู่ในมือทำให้หลายคนสงสัยนะครับ ว่ามันจะมีการปั่นราคา Bitcoin หรือเปล่า เพราะว่า Tether มีสิทธิ์ที่จะปั๊มเหรียญ USDT ออกมาเฉยๆ แล้วก็เอามาซื้อ Bitcoin หรือไม่ต้องก็ได้นะครับ เอาเหรียญที่มีอยู่ในมือจำนวนมาก ก็สามารถเข้าไปเทรดได้อย่างง่ายๆ ด้วย volume มหาศาล ซึ่งตรงนี้ผมไม่รู้นะครับ ก็เป็นที่พูดคุยในวงสนทนาของคนที่ติดตามเรื่อง Stablecoin แล้วก็มีบทวิจารณ์วิเคราะห์ตรงนี้ออกมาอยู่ไม่น้อยนะครับ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่ผมรู้สึกเซ็งมากกับเหรียญ USDT ก็คือเคสของการแฮ็ก Poly Network ที่เพิ่งเกิดที่ผ่านมานะครับ คือหลังจากที่แฮกเกอร์ได้เหรียญจำนวนมากไปแล้ว แล้วหนึ่งในเหรียญนั้นก็คือ USDT ปรากฏว่าทางบริษัท Tether เหมือนกับรีบออกมาช่วยทาง Poly Network โดยบอกว่าเขาจะช่วย freeze เหรียญ USDT ที่แฮกเกอร์เอาไปเนี่ยให้ใช้ไม่ได้ แล้วเขาก็ทำจริงๆด้วย โดยการกดรีโมทแช่แข็งเหรียญไป Oh my god คือเรื่องแฮ็กก็คือเรื่องหนึ่งนะครับ ผมแย่งไปก่อน แต่ประเด็นที่ผมสนใจก็คือ การที่เราซื้อเหรียญ USDT ไปแล้ว ต้นทางยังมีรีโมทคอนโทรลมา freeze เหรียญให้ใช้ไม่ได้ด้วย ตรงนี้มันทำได้ด้วยหรือ ผมว่ามันเป็นอำนาจที่เกินเลยไปนะครับ เขามีสิทธิ์อะไรที่จะมาทำแบบนี้ ซึ่งอำนาจแบบนี้ไม่สามารถทำได้กับ Bitcoin นะครับ นั่นก็หมายความว่าเหรียญนี้มีความเป็น Centralized สูงมาก แม้เราเป็นเจ้าของเหรียญแล้วก็ตาม ยังมีมือที่มองไม่เห็นคอยควบคุมอยู่อีก ทีนี้ถ้าเกิดใครมีความรู้ทางด้านเทคนิคอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ผมแนะนำให้ไปดูที่ Smart Contract ของ USDT เอาที่ Ethereum ก็ได้ คือคุณจะเห็นโค้ดคำสั่งที่เป็น blacklist อยู่ โค้ดนี้ครับเป็นโค้ดที่ใช้ในการ freeze เหรียญ ใครที่ทางบริษัทคิดว่าเป็น blacklist นะครับ เขาสามารถสั่ง freeze เหรียญที่ออกมาได้ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับว่าตัวโค้ดที่อยู่ใน Smart Contract ของเหรียญนี้อยู่ตรงไหน ใครอยากรู้นะครับ เข้าไปเช็คที่ Etherscan แล้วก็ดู USDT แล้วจากนั้นไปหา Smart Contract นะครับ แล้วก็เข้าไปดูที่โค้ดได้เลย ดังนั้นในช่องนี้เมื่อบวกลบคูณหารกันแล้ว กับเรื่องราวทั้งหมด ช่องนี้ผมให้แค่ สี่ คะแนนครับ และแล้วก็มาถึงช่องสุดท้าย Scarcity Scarcity เป็นเรื่องของ supply เหรียญที่เน้นในเรื่องของความหายาก อย่างที่บอกครับ ตอนนี้ Tether สร้างเหรียญ USDT ออกมาทั้งหมด หกหมื่น กว่าล้านเหรียญ แต่เขายังอยู่บนพื้นฐานของการรับเงินสดเข้ามานะครับ เพียงแต่ว่าจะเอาไปทำอะไรนั้นอีกเรื่องหนึ่ง ปัญหาทางด้านความโปร่งใสของบริษัทก็ยังมีอยู่เยอะ ดังนั้นถ้าบริษัทสร้างเหรียญออกมาเกินกว่าเงินสดที่ back อยู่ เราก็ไม่รู้นะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับ ในช่องของความหายากนั้น ผมคิดว่าแทบจะไม่มี สร้างได้เรื่อยๆ แต่มันก็ยังดีกว่าเสกเหรียญออกมาจากอากาศเฉยๆนะครับ โดยไม่มีอะไรเลย ดังนั้นในช่องนี้ผมก็ยังให้คะแนนสักนิดนึงนะครับ โดยให้ที่ หนึ่ง คะแนนครับ เอาละ เราวิเคราะห์มาครบทุกช่องแล้ว เมื่อรวมคะแนนทุกช่องเข้าด้วยกัน ก็จะได้ Q score ที่ ยี่สิบเอ็ด เต็ม สี่สิบ ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับการวิเคราะห์ถอดรหัสมูลค่าของสินทรัพย์ โดยใช้ three quarter model จุดประสงค์ของโมเดลนี้ก็คือ ผมอยากให้ทุกคนมีกรอบในการวิเคราะห์ที่เข้าใจง่าย เห็นภาพรวม งานที่เหลือก็คือให้ทุกคนเอาข้อมูลตัวเลขสถิติมาวาง แล้วก็วิเคราะห์ต่อ อยากให้ลองทำดูนะครับ แล้วคุณจะได้ Q score เป็นของตัวเอง ทีนี้ในเรื่องของ USDT ผมมีข้อสรุปเพิ่มเติมดังนี้ครับ ข้อแรกก็คือตอนนี้มี stablecoin ที่ดีๆอยู่เยอะนะครับ ผมอยากให้ทุกคนลองกระจายไปซื้อตัวอื่นบ้าง เช่น busd usdc ust หรือแม้กระทั่ง dai นะครับ ข้อ สอง ตัว stablecoin เนี่ยไม่ได้มีเอาไว้ทำกำไรนะครับ มันทำหน้าที่เป็นแค่ที่พักเงินก่อน ที่เราจะไปซื้อเหรียญอื่นเท่านั้น หลายคนเข้ามาแล้วไม่เข้าใจตรงนี้นะครับ ไปซื้อเหรียญ stablecoin แล้วคิดว่าจะทำกำไรกับเหรียญนี้ ไม่ใช่นะครับ stablecoin มันจะไม่ไปไหนนะครับ มันจะคงมูลค่าเท่ากับตัวสกุลเงินที่มัน peg เอาไว้ ข้อ สาม นะครับ มีบาง exchange นะครับที่สามารถวางเหรียญ stablecoin แล้วกินดอกได้ด้วย ตรงนี้ให้ลองเช็คดูนะครับ นั่นก็หมายความว่าคนที่อยากจะเล่นสกุลเงินต่างประเทศ แล้วสามารถเอาไปฝากกินดอกได้ โมเดลนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ ข้อ สี่ ชื่อมันบอกว่า stablecoin แต่ว่าบางครั้งมันก็ไม่ stable และที่สำคัญนะครับ มันมีความเสี่ยงมากกว่าถือเงินสดนะ เพราะว่ามันเป็นแค่โทเค็นที่ทำหน้าที่ล้อกับสกุลเงินที่มันผูกติดไว้แค่นั้นนะครับ ดังนั้นความเสี่ยงมันจะมากกว่า ข้อ ห้า นะครับ บาง stablecoin เนี่ยให้ผลประโยชน์มากกว่านั้นนะครับ เช่นการโอนเหรียญ stablecoin ไป Binance ตัวที่ไม่เสียค่า fee เลยก็คือ busd เพราะว่ามันเป็นเหรียญของ Binance นั่นเอง หรือบางเหรียญอย่างเช่น UST คุณสามารถขนไปฝากที่ Anchor Protocol ซึ่งเขาจะการันตีดอกที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นอยากให้ศึกษาเพิ่มดูตรงนี้ ข้อ หก นะครับ ใครที่ชอบโอน USDT ผมอยากให้เน้นโอนผ่าน ที อาร์ ซี ยี่สิบ เพราะว่าค่า fee มันต่ำมาก ถ้าคุณโอนผ่าน อี อาร์ ซี ยี่สิบ ซึ่งเป็นของ Ethereum เนี่ย คุณจะโดนค่า fee ที่แพงมาก แล้วก็ช้าด้วย เพราะว่าตอนนี้ความหนาแน่นของ Ethereum เนี่ยสูงมากนะครับ ดังนั้นทุกคนจะต้องใส่สิ่งที่เรียกว่าค่าแก๊สลงไปเยอะ เพื่อให้ธุรกรรมของตัวเองผ่าน ดังนั้นมันก็จะสะท้อนกลับมาเป็นค่าใช้จ่ายในการโอนเหรียญช้าด้วยแพงด้วย ซึ่งผมแนะนำให้หลีกเลี่ยงนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ Stablecoin เนี่ยถือว่าเป็นเหรียญพื้นฐานของโลก crypto ดูแล้วมันไม่น่าจะมีอะไรนะ แต่ว่ามันก็มีรายละเอียดอยู่ ดังนั้นผมอยากให้ทุกคนลองศึกษาให้ลึกขึ้นอีกสักนิดนะครับ มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการเทรดในการลงทุนในโลก crypto โอเคนะครับ แล้วก็ท้ายสุดนี้ถ้าท่านเห็นว่าคลิปแบบนี้เป็นประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจสักนิดหนึ่งในการผลิตคลิปออกมา และใครที่อยากจะมาร่วมกลุ่มไลน์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้โลก crypto ไปด้วยกัน ก็ให้คลิกลิงก์จอยมาได้เลยนะครับ ตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ